สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก โอ้ยายเกี่ยวหญ้าไปทาลูกชายด้วยนี่
โอ้มาบ่ลูกชาย
โอ้มันเกี่ยวหญ้าอยู่เพิ่นก็เกี่ยวหญ้าคือกัน
บ่
น้าแต่น้าแต่ก็เกี่ยวหญ้าเพราะว่า มันว่าอะหญ้ามันงามหญ้าคอมมิวนิสต์มันงาม
คนจนก็เกี่ยวหญ้าจั่งซี้ล่ะคนจนน่ะ
แม่นบ่
เออ
อันได้ยินข่าวว่าอันคันผู้ใดอัน อันนี้น่ะบ่ได้จนเด้
อะ
เออขับรถขี่เรือพู้นเด้มันจังมันจังจนเด้มันเป็นหนี้เด้
อ๋อ
อืมโอ้นี่เกี่ยวหญ้าออกจากหน้าบ้านอ้าวออกกำลังกายยาย
ขับรถแล้วมันบ่จนแล้วรวยแล้วรวยจนขี่รถจี๊ปแล้ว
อืมเขาว่าจะมาทำกับข้าวเฮ็ดแนวกินอืมจะมาเขาเบื่อไว้ให้ข้อยไป
มาแล้ว
อืม นี่ทำความสะอาดหน้าบ้านด้วย
เฮายามไหนจังสิสำบายซั่น
เอาแม่อย่านั่งอย่านั่งนี่พ่อให้ยายแล้วเกี่ยวเด้อนี่ข้อยบ่เกี่ยวเพราะว่าข้อยสิไปเฮ็ดแนวกินแล้ว โอ้ข้อยไม่ได้มาเอาแบ่งต้นอันนี้ไปปลูก
เออ
ข้อยอยากปลูกอยู่
งามเลย
เจ้าขุดอิหยังออกอยู่นี่
ค่ะ
ยายขุดขาขุดไปไส
รถไปปลูก
อ๋อ นี่เขาว่าถูวางนี่แหละอั่นให้รถเขาเจ้ามาถูวางนี่มันจั่งสิ มันจั่งสิรถเขามา เอาเขามาสีได้สำบาย
เออเด็กรถไฟเลยสิมาถูให้
โอ้ยรถอั่นลุงบีนั่นล่ะเจ้าเก่า รถเจ้าเก่า <laughs> เขาเอิ้นเขาเรียกต้นอะไรยายอันเนี้ย
ไหน
เนี่ยต้นอันเนี้ย
รถต้นมงคล
ต้นเขาเรียกต้น
ไอ้อันนี่ก็เงินดำข้ามแก้วกำแก้วห่อเงินห่อคำ
อ๋อ ห่อเงินห่อคำ
เออ
อ๋อ นี่ใช่ไหมที่มันเป็นดอกแล้วมันเป็น
เออ
มันเป็นดอกแล้วมันเป็นอันหุบเขาแบบจั่งซี้บ่
นี่แหละเออเพิ่นว่าห่อเงินห่อคำเพิ่นว่า
อื ม
เออ ผู้ว่าเงินมาให้
อะไร
โอ้ว่า
โอ้โฮ ออกกำลังกายบ่แม่นสิได้ อั่น ดีดีเด้อ บ่แม่นย้านไปหาหมอนั่นดอก เออ
อยากไปหาหมอได้สิ
แต่ว่าออกกำลังกายเล็กเล็กน้อยน้อย ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ ดีกว่าตัดถิ้ม ไม่งั้นน้าแตก็ คือบางทีน้าแตแก แกไม่มีเวลาแกก็มาก็เครื่องตัดหญ้าตัดเลย
เออ
แต่ก่อนน้าต่ายว่าจะมาเกี่ยวเอาไปให้วัว พอดีขายวัวให้น้าแตแล้วก็เลยไม่ได้มา
นั่นน่ะแต่ใครอยู่แข็งแข็งแก่แก่มันก็กิน
มันขึ้นอีกแล้วเดะแม่ อั่น งัว อั่น อีอันนั้นน่ะ
อีตู่
บ่ งัวที่ งัวแม่ อั่น แม่บักสีทองน่ะ แต่ว่าข้อยก็เลยว่ายังบ่ทันฟ้าว อยากฟ้าวให้ผสมเด้อ คันมันขึ้นก็ดาย ลูกมันยังน้อยอยู่ ไปเบิ่งมื้อเช้านี่ ไป ไปมาหว่างหนึ่งหั้น น้ำมันย้อย
โอ้ น้ำมันย่อยผสมเลยก็ได้
ข้อยว่า น้าเสริมว่าย้านลูกมันหยอด ลูกมันยังน้อยอยู่ เราก็ได้สองเดือนหนึ่งเนาะ
เพราะว่าสองเดือนสามเดือนผสมได้เลยเขาบอกว่า
ยะ
มันก็กินนมไปอยู่ได้ล่ะ
กินไปอยู่ย้านมันหยอด ถ้ามัน ถ้าว่าย้านมันหยอดก็ เพราะว่าเห็นน้ำมันใสใสมื้อเช้านี่แหม
ตัวตัวอันตัวเถือกมันดมบ่
ฮ้วย มันแยกคอกเดะ มื้อวานนี่ มันมีน้ำใสใสออกมา
มันแห้งหลายตัวไว้กว่า
มันขึ้นมื้อ มื้อ มื้อเช้านี่มั้ง มัน อั่น ยืนคุยกันอยู่ ยืนคุยกันแนมไปเบิ่งแล้ว เอ้า บ่แม่นมันขึ้นแล้วบ่มันว่า งัว อั่น งัวตัวนี้
มันก็สิโศกแท้
จั่งว่า ข้อยขี่รถมาข้อย ข้อยละเสียดายงัวข้อย อืม อืม แปลนไปหลายเติบ
รวมแล้วสิ
นี่เขาว่าตัวนี้ตรงนี้น่ะ ให้จ้างรถ อั่น รถไถเขามาถูออกนี่
ไปมานี่ก็เอารถมาอะไร
เออ เอารถ เอารถซุกซุกไปได้นี่ อั่น ไปสีข้าวหว่างนี้
หนาวบ่ฮ้อนเลยเดี๋ยวนี้แต่กี้หนาว
นั่น ยายสมควรเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ก็ จ้างรถไถสมเขาเจ้ามาถูออกหว่างนี้ อืม ข้อยบ่ได้เฮ็ดช่วยดอก เพราะว่าเดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดแนวกิน ถ่ายให้มันครบแปดนาทีก่อน เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกิน ข้อยก็อยากกินข้าวเพราะข้อยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้เราอิ่มหมกอิ่มใจยังบ่มื้อนี้
โอ้สะพอออกมาเกี่ยวหยกเกี่ยวหญ้า
ผมเขียนหยังเลยเฮ้ย
ผู้บ่าวเอาเงินมาให้ เออ
ไหน
ผู้บ่าวเอาเงินมาให้
จะไหน
เออ พู้นน่ะ ฝั่งนั้นเด้แม่
โอ้หาไปใช้อันนั้นตะเล่นตะเล่นน่ะ
โอ้เอาไปปู้ได้ซื้อน้ำแรงอาทิตย์ตีนี่
บ่เบี้ยเท่าไหร่
เอาเวละชาวบาท
บ่โอ้กับผักหวาน
เออ
เออเออเออพักอยู่พักอยู่
งามอยู่เดะผักหวานน่ะเขาเลอะมาน่ะ
อืมคักคักคัก
โอ๊ย บ่ได้เอาอันนี้เนาะ เอาไปหว่านหน้าบ้านข้อยพอได้คั้นอยู่เดะ พอได้คั้นส้มอยู่ผักเสี้ยน
เอาแม่
บ่ คั้นแล้วก็บ่มีไผกินนำข้อย ซื้อถุง
ป้าแซ่บอยู่ตัวขันแซ่บอยู่
นั่น ยาย ยายว่าข้อยคั้นส้มผักเสี้ยนนี่ ฮ้วย แซ่บอยู่เดะ ผู้คั้นบ่เป็นก็บ่เป็นเดะผักเสี้ยนนี่
แม่น
คือจั่งข้อย อั่น คั้นอิหยัง คั้นส้มผักกะหล่ำนี่บ่ค่อยเป็นเดะ
เมื่อยเศร้าเป็นแน่เนาะเศร้าเป็นอยู่บ่นี่
ฮ้วย
เศร้าเป็นอยู่ได้นี่เนาะ
อดเอา อิหยังมันสิส่ำอด <laughs> อิหยังมันสิส่ำอด ยังว่า
เศร้าเป็นอยู่ได้เมื่อย
เมื่อยตั่วตั้งแต่ อั่น ตั้งแต่ขุดข่าพี้น่ะ แต่ก่อนมันจะมีกอข่าตรงนี้นะ
อืม
มันสิมีกอข่าอยู่หว่างนี้เพิ่นขุดไปแปลนเบิดแล้ว อย่าสู่ฟ้าวเมื่อย
นมนมเอ็นชั่วแก้วหนึ่ง
เบิดแล้ว
เออ
เบิดอีกแล้ว
เออ
<laughs> เฮ็ด เฮ็ดเข้าไป เฮ็ดเข้าไป
อืม
แต่ว่ามันหนาวเนาะ มันหนาวมันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม
หน้าลูกกับหน้าแม่เหลื่อมต่างกันแท้
<laughs> โอ้ยบ่งามเท่าหน้าแม่หน้าแม่มีสีสันตัว
โอ้ แม่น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 
เออ
โอ้
อืม
หน้า หน้าลูกทาแป้งมันจั่งขาว
เออ โอ้ยหน้าแม่บ่ทันได้ทาแป้งเลย
เลือดฝาด
เออเลือดฝาดเลือดฝาดล้วนๆ
เลือดฝาด
<coughs> โอ้ยมันอยากไอมันพิษไอตัวข้างล่าง <laughs> อืม
<laughs> เอาไปเฮ็ดแนวกินก่อน ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อน บ๊ายบาย